ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างทางยกระดับ แยกสันกลาง อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นการก่อสร้างทางจากแยกหลุยนะครับ บริเวณนี้ก็คือจุดกึ่งกลางแล้วครับท่านผู้ชม เป็นจุดกึ่งกลางที่ตีโค้งนะครับ แล้วก็ไปที่สันกำแพงนะครับ ก็มีการทำเสาต่อหม้อถนนด้านล่างก็มีการก่อสร้างไปหลายส่วนนะครับ โครงการนี้ใช้งบประมาณ 1,000 ล้านบาท แล้วก็จุดสิ้นสุดของการก่อสร้างตามสัญญาก็คือปี 2569 ครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างก็คือปี 67 68 69 จุดนี้นะครับ จุดถนน 121 นี้นะครับ เป็นจุดที่มีคนใช้รถใช้ถนนเยอะมาก ช่วงนี้ก็รถติดนะครับ โดยเฉพาะเส้น 1317 ดอนจันแม่ออน มีคนใช้รถเยอะมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าและก็ช่วงของเวลาเลิกงานนะครับ และก็ทราบข่าวว่าจะมีการก่อสร้างทางแยกยกระดับอีกหลายจุดนะครับ เช่น แยกหลุยตรงนี้คือแยกสันกลาง แล้วก็แยกกองทราย แล้วก็แยกเสมิงนะครับ ก็ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าในการก่อสร้างก็จะมารายงานท่านผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับ เมืองเชียงใหม่ก็มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะนะครับ ถนน4เลน ถนน6เลนต่างๆครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับ